โครงงานคุณธรรม เรื่อง การบริหารเวลา นำพาสู่ความสำเร็จ จากการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสอง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน และกิจกรรมต่างๆ พบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสอง ไม่สามารถบริหารจัดการเวลาในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ดังนั้นจึงมีความสนใจที่จะทำให้ปัญหาดังกล่าวหมดสิ้นไป จึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง การบริหารเวลานำพาสู่ความสำเร็จ วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง ด้านความรู้ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการเวลาอย่างคุ้มค่า สอง ด้านกระบวนการ เพื่อให้นักเรียนสามารถบริหารจัดการเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการดำเนินชีวิตประจำวัน สาม ด้านเจตคติ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปัญหาของโครงงาน หนึ่ง นักเรียนไม่สามารถบริหารเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สอง นักเรียนไม่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาเหตุของปัญหา หนึ่ง นักเรียนขาดความเข้าใจและไม่เห็นคุณค่าของการใช้เวลาว่าง และการบริหารเวลาให้เกิดประโยชน์ สอง นักเรียนขาดแรงจูงใจทางบวกในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ วิธีการแก้ไขปัญหามีทั้งหมด สาม กิจกรรม คือ หนึ่ง Knowledge Sharing คือการประชุมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ และสร้างความเข้าใจให้เห็นคุณค่าของการใช้เวลาว่าง และการบริหารเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างข้อตกลงเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สอง เสริมแรงแข่งขัน คือการเสริมแรงทางบวก และเสริมแรงทางลบให้แก่นักเรียน สาม Backward Checking คือการตรวจสอบผลย้อนกลับ ให้นักเรียนจัดทำประชุม เอ อาร์ ทุกๆเดือน เพื่อวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรค และแนวทางการปฏิบัติกิจกรรมในเดือนต่อไป หลักธรรมที่นำมาใช้คือ พรหมวิหารสี่ วิธีการวัดประเมินผล วิธีวัด ครูประจำชั้น ครูประจำวิชา ครูเวรประจำวัน และผู้รับผิดชอบโครงงาน เช็คเวลาเรียน ในการเข้าร่วมกิจกรรมตามแบบบันทึกการเข้าเรียน สอง เครื่องมือในการวัด แบบบันทึกเวลาเข้าเรียน ระบบเช็คอิน สี่เจ็ดศูนย์ ช่วงระยะเวลา หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ผลการดำเนินงาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสอง จำนวน สามสิบเจ็ด คน ให้ความร่วมมือ ให้ความสำคัญ ในการบริหารจัดการ บริหารเวลา ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ซึ่งในช่วงแรก คิดเป็นร้อยละหกสิบของนักเรียนทั้งหมด และช่วงหลังคิดเป็นร้อยละแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด ส่งผลให้การดำเนินงานกิจกรรมตามโครงการประสบผลสำเร็จ และบรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงงาน ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมโครงงานคุณธรรมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสอง ขอบคุณครับ